สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่นกมาแนะนำเทคนิคการต่อผมแบบใหม่นะคะ การต่อแบบกาว UV นะคะ เป็นการต่อแบบเรียงเส้นนะคะ น้องๆไปดูเลยนะคะ ว่าจะเนียนสวยเป็นธรรมชาติขนาดไหนนะคะ การต่อเทคนิคนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผมบางมากๆเลยนะคะสำหรับต้องต่อด้านบนสุดนะคะ เป็นการต่อแบบเรียงเส้นไร้ปมนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ดูคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านนี้มีปัญหาผมบางมากๆเลยนะคะ ด้านล่างพี่นกจะเลือกต่อด้วยเทคนิคนาโนนะคะ แล้วด้านบนก็คือต่อแบบเรียงเส้นสวยเลยนะคะ ต่อแบบนี้ด้านบนนะคะ เดี๋ยวน้องๆไปรับชมกันเลยนะคะ ว่าปัญหาของลูกค้าท่านนี้คืออะไร ปัญหาของลูกค้าท่านนี้นะคะ น้องมีปัญหาผมบางมากเลยนะคะ ต้องการต่อเพิ่มความหนาแบบหนามากๆเลยนะคะ ด้านล่างพี่นกจะต่อด้วยเทคนิคนาโนนะคะ ต่อด้วยนาโน เสร็จแล้วด้านบนถึงจะใช้เทคนิคต่อแบบไร้ปมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าต่อเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหนนะคะ ว้าไปดูเลยนะคะ สวยใช่ไหมคะน้องๆ เทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับคนที่มีปัญหาผมบางนะคะ ต่อด้านบนสุดและไม่เห็นปมนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ หน้าร้านอยู่ที่ห้างแกรนด์พลาซ่าชั้น1ตรงข้ามกับเดอะมอลล์งามวงวานนะคะสำหรับใครที่สนใจทัก inbox มาสอบถามก่อนได้นะคะ หรือโทรตามเบอร์ที่ขึ้นในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะน้องๆ สวัสดีค่ะ